ฮะ อะไรนะ WHAUP ปิดดีลโซล่า ร้อย เมกะวัตต์ โดดร่วม พี ดี พี ไทยเวียดนาม
WHAUP ซุ่มเจรจา เอ็ม แอนด์ เอ สองถึงสาม ราย จ่อปิดดีลโซลาร์ฟาร์มอย่างน้อย หนึ่ง โครงการภายในปีนี้ กำลังการผลิตมากกว่า หนึ่งร้อย เมกะวัตต์ มูลค่าโครงการราวๆ สองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ เตรียมรับรู้รายได้ในอีก สอง ปีข้างหน้า พร้อมมองโอกาสแผน พี ดี พี สองพันสองร้อยยี่สิบสี่ ของไทยขยายพลังงานหมุนเวียน และ พี ดี พี แปด เวียดนามยังมี room เพิ่มอีกเพียบ
ซึ่งในส่วนของราคาของ WHAUP เองกำลัง sideway ในแนวโน้มขึ้นอยู่ ซึ่งขึ้นมา test แนวต้านสำคัญที่ สี่บาทสามสิบ ถ้าราคาผ่าน สี่บาทสามสิบ ไปได้โอกาสที่จะไป สี่บาทแปดสิบ และ ห้าบาทจะเกิดขึ้นทันที แต่ถ้าราคายังผ่าน สี่บาทสามสิบ ไม่ได้ ระวังการปรับฐานในกรอบ สี่บาทกับ สามบาทแปดสิบ แต่ตราบใดที่ถ้า WHAUP ยังไม่หลุด สามบาทแปดสิบ หรือ สี่บาท แถวๆนี้เป็นจุดทยอยซื้อสะสมที่ราคาจะกลับเป็นแนวโน้มขึ้นต่อไป แต่ถ้าหลุด สามบาทแปดสิบ อาจจะชะลอการลงทุนไปก่อน เพราะมันอาจจะไปปรับฐานหรือลงไปสร้างฐานเดิมที่ตอน สามบาทห้าสิบ ต่อไปได้ครับ อยากรู้ตัวไหนอีก คอมเมนต์มาเลยครับ